ในอดีตเสน่ห์ของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอาจไม่สำคัญเท่าใดนักในการเลือกตั้งประธานาธิบดี แต่ในยุคที่สื่อสังคมออนไลน์มีบทบาทสำคัญ ผู้สมัครที่เข้าถึงและเชื่อมต่อกับผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ในระดับปัจเจกบุคคล อาจเป็นตัวกำหนดอนาคตในทำเนียบขาวของพวกเขาได้เช่นกัน หากนับย้อนไปในยุคแรกเริ่มของวิดีโอที่มีผลต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ อาจกล่าวได้ว่าเริ่มขึ้นในการเลือกตั้งปี 1960 ที่จอห์น เอฟ เคนเนดี ตัวแทนผู้ที่มีเสน่ห์ผ่านเลนส์กล้องจากพรรคเดโมแครตสามารถเอาชนะริชาร์ด นิกสัน ตัวแทนจากพรรคริพับลิกัน ผู้ที่ดูธรรมดาและไม่น่าสนใจ อย่างไรก็ดีในอีก 8 ปีต่อมานะครับนิกสันเอาชนะการเลือกตั้งเหนือฮิวเบิร์ต ฮัมฟรีย์ได้สำเร็จ ในการเลือกตั้งปี 2016 ที่โดนัลด์ ทรัมป์คว้าชัยชนะไปได้ นักวิเคราะห์การเมืองมองว่าความล้มเหลวส่วนหนึ่งมาจากพรรคเดโมแครต ทั้งที่ฮิลลารี คลินตันเคยมีประสบการณ์ดำรงตำแหน่งสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง วุฒิสมาชิก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ แต่กลับไม่สามารถสร้างความรู้สึกใกล้ชิด เชื่อมต่อกับกลุ่มผู้ลงคะแนนเสียง ข้อความในหนังสือ What Happened คลินตันเขียนยอมรับว่านั่นคือปัญหาของตัวเธอกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมาก เธอมองข้ามสิ่งที่ผู้คนระบายออกมา และมุ่งไปแต่การแก้ไขปัญหา รายงานวิชาการเมื่อปี 2015 ชี้ว่าเสน่ห์ที่ชนะใจคนของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ และความสามารถด้านเศรษฐกิจระดับประเทศ เป็นปัจจัยที่มีความสัมพันธ์ต่อการทำนายว่าผู้ใดจะชนะการเลือกตั้ง ปัจจัยทั้งสองส่งผลให้ไบเดนและทรัมป์ได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐมาแล้ว และอาจจะทำให้หนึ่งในสองคนนี้ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งสูงสุดในทำเนียบขาวอีกครั้ง สำหรับลักษณะที่โดดเด่นต่อหน้าฝูงชน หลังการกล่าวสุนทรพจน์ บางครั้งไบเดนจะทักทายกลุ่มคน โพสท่าถ่ายรูปเซลฟี่ และเข้าสวมกอดผู้คน ขณะที่ทรัมป์นะครับจะมีท่าอันเป็นเอกลักษณ์ก่อนเดินลงจากเวที ที่เรียกกันว่า thumbs up โดยทรัมป์จะกำมือทั้งสองข้างชกเข้าชกออกเหมือนการต่อยมวย และเต้นไปตามจังหวะเพลงดิสโก้ที่เคยโด่งดังในปี 1978 อย่างเพลง YMCA ทรัมป์รู้สึกภูมิใจในความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างตัวเขากับกลุ่มผู้สนับสนุน แม้ว่าทรัมป์จะถูกตั้งข้อหาทางอาญาหลายสิบกระทงที่มาจากทั้งก่อน ระหว่างและหลังการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ แต่การสำรวจคะแนนเสียงยังพบว่าทรัมป์มีคะแนนความนิยมนำหน้าผู้สมัครรายอื่น จากพรรคริพับลิกัน ในการเป็นตัวแทนลงชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีปี 2024
You feel like you're one of them or they are one of you.
อุลลิช เจนเซน อาจารย์ภาควิชานโยบายสาธารณะจาก Arizona State University กล่าวกับ VOA นะครับว่า เมื่อคุณรู้สึกเป็นหนึ่งในกลุ่มนั้น มันเหมือนกับการสร้างอัตลักษณ์ร่วม ขับเคลื่อนค่านิยม สตีเฟน ฟานสเวิร์ธ ผู้อำนวยการ Center for Leadership and Media Studies จาก University of Mary Washington ให้ทัศนะกับ VOA ว่าการจับมือ การแสดงออกถึงท่าทาง และการกล่าวประโยคที่เสมือนลายเซ็นของตนเองซ้ำๆ ทั้งหมดนี้ช่วยให้เหล่าผู้สมัครสื่อสารข้อความส่งไปได้กว้างไกลมากยิ่งขึ้น ฟันสเวิร์ธอาจารย์ด้านรัฐศาสตร์กล่าวว่า คนส่วนใหญ่ที่กำลังติดตามผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี จะไม่เคยได้พบตัวจริงของผู้สมัครเลย พวกเขาจะตัดสินใจจากสิ่งที่ได้เห็นผ่านสื่อ ว่าผู้สมัครคนไหนที่ถูกใจมากกว่า ฟันสเวิร์ธเสริมนะครับว่า คุณต้องมีความจริงใจ
One of the things that sometimes politicians do.
ชอน สไปเซอร์โฆษกทำเนียบขาวคนแรกของทรัมป์ให้สัมภาษณ์โดยชี้ว่า นักการเมืองที่อึดอัดในการสื่อสารต่อหน้าสาธารณชน อาจจะไม่สามารถแสดงออกถึงความเป็นตนเองได้อย่างแท้จริง แต่พวกเขาสามารถฝึกฝนว่าควรเน้นในเรื่องใดได้ เจนเซ่นจาก Arizona State University เชื่อนะครับว่าความเป็นตัวตนที่แท้จริงไม่สามารถปลอมแปลงได้ และหากคุณมีเสน่ห์แต่ขาดความจริงใจ เสน่ห์ก็จะไม่มีค่ามากนัก ดังนั้นคุณสามารถหลอกผู้คนโดยใช้กลยุทธ์เหล่านี้ได้ แต่คุณจะทำได้เพียงระยะสั้นๆ เท่านั้น ฟันสเวิร์ธผู้เขียนหนังสือการสื่อสารและลักษณะของประธานาธิบดี ถอดบทเรียนให้กับบุคคลทั่วไป โดยชี้ว่าถ้าคุณพยายามนำเสนอตัวเองในสิ่งที่ไม่เป็นจริงทั้งหมด สื่อสมัยใหม่จะสามารถตรวจจับสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้ และผู้คนจะพบเห็นสิ่งที่ปลอมแปลงนั้น ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน